สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน หกหก นะครับ นะครับ ทุเรียนที่ผมปลูกทำคลิปไว้วันนั้น สองเดือนแล้วครับ วันนี้ผมมา ถ่ายให้เพื่อนเพื่อนชม ว่าปลูกต้นใหญ่มันจะ เป็นอย่างไร นะครับ โตช้าครับแต่รัดแล้ว นะครับต้นที่ผมลงคลิปเอาไว้ ฝนตกครับช่วงนี้ฝนตก น้ำท่วม นะครับ ผมทำคลิปไว้สองต้นนะครับ นี่ครับ สองเดือนแล้วครับหลังจากปลูกผมใส่ปุ๋ยไปแล้วหนึ่งครั้ง ใส่เป็นปุ๋ยอินทรีย์ อินทรีย์นะครับ อินทรีย์เพรียวๆไม่ได้เคมีอะไร มาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ มันมันจะรัดช้านะครับต้นใหญ่เพราะเราตัดรากมันเยอะมาก มันก็เลยแต่งตัวนานไปหน่อย เห็นไหมครับ แตกบ้างแล้ว สองเดือนนะครับ ผมปลูกต้นเล็กไว้ด้วยนะครับต้น ต้นห้าเดือนต้นเพาะเมล็ดห้าเดือน แล้วผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับว่ามัน จะโตเร็ว ไหม นี่ครับ ต้นเล็ก ที่ผมเพาะไว้ห้าเดือน ปลูกพร้อมกันนะครับ ได้ประมาณนั้นนี้แล้ว ปลูกต้นเล็กมากนะครับถ้าเป็นภาษาชาวบ้านคือต้นสองใบครับ ต้นสองใบคือ คือมีแต่ใบเลี้ยง ยังไม่ได้แตก แตกกิ่งออกมานะครับ ยังมีแต่ใบเลี้ยง ตัวนี้ครับต้นเล็ก ก็เราไม่ต้องตัดราก ปลูกแล้วมันก็ นับต่อไปเลยครับสองสามสี่แต่ถ้าต้นใหญ่ เราตัดรากมันก็ต้องนับหนึ่งใหม่นะครับ นับจากศูนย์เลยนะครับ แต่ต้นใหญ่พอมัน รัดแล้วก็จะเร็วนะครับ แต่นี่ครับต้นเล็กที่ผมเอามาปลูกไว้ ยังไม่มีระบบน้ำทีนะครับ ปลูกมาสองเดือนแล้ว ช่วงแล้งจัดก็ผมเอา เอากระป๋องใส่น้ำมาตั้งไว้ ประมาณ เก้าวันสิบวันนะครับที่แล้งจัด นี่ครับ ต้นเล็กนะครับเล็ก ต้นสองใบเอง ยังไม่ได้มีกิ่งแตกมาเลย แค่สองใบกับยอดอ่อน โตเลยนะครับต้นเล็กไปเร็ว ปลูกแล้วใส่ปุ๋ยไปหนึ่งครั้งนะครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์ อินทรีย์เฉยๆนะครับ เดินเร็วนะครับต้นเล็กเดินเร็ว แล้วมันก็ จะนับต่อไปเลยครับ แต่ถ้าเป็นต้นใหญ่มันก็ต้องนับหนึ่งใหม่ นะครับ เป็นทุเรียนบ้านนะครับทุเรียนบ้านปลูกแบบพอเมล็ด ถ้าไปเร็วเดินเร็วขนาดนี้ อีก สักประมาณห้าหกเดือนก็เสียบข้างได้นะครับถ้าเราคิดจะเสียบต้นเล็กนะครับต้นประมาณ หัวแม่มือหรือแปดสี่หุนประมาณนั้นนะครับแปดเก้าเดือน แต่แปลงนี้ผมจะจะไว้สักปีครึ่งนะครับผมคิดว่าจะไว้เสียบเป็นต้นใหญ่ เพราะต้นใหญ่เสียบแล้วมันจะแตกเร็วไปเร็วนะครับ ถ่ายให้ดูหลายๆต้นนะครับ ไม่มีอะไรทำคลิปอันนี้ก็เลยมา มาลองอัปเดตให้เพื่อนๆชม แปลงข้างๆก็เป็นทุเรียนนะครับ แต่เขา ต่อระบบน้ำแล้ว เป็นระบบน้ำประปาภูเขานะครับ ผมก็จะใช้ระบบประปาภูเขาเหมือนกันครับ นู่นครับ หลังป่ายานู่น จะมีแหล่งน้ำ แล้วก็ต่อน้ำมานะครับ เรามาต่อเก็บไว้ใน บ่อ ตั๊กแตนครับตั๊กแตนตัวร้ายเลย กินใบหมดเลย ยาไม่ค่อยได้ฉีดครับ เพราะฝนตกทุกวันเลย เป็นเดือนแล้วนี่ฝนตกอยู่ช่วงนี้ภาคใต้ ต้นยางครับต้นยาง ครับต้นนี้ ปลูกแล้วตั๊กแตนมันกินยอดนะครับ ผมก็เลยไปไปเอาต้นใหม่มาซ่อม ก็แตกแตกแตกเป็นกิ่งใหม่มาแล้วครับ ทุเรียนมันแปลกนะครับมันจะเอากิ่งของมันทำเป็นลำต้นใช่ไหมครับต้นนี้กิ่งนะครับ เนี่ยมันก็ก็เป็นลำต้นแล้ว พยายามจะเป็นลำต้นแล้ว ป่ายางเก่านะครับ ต่อยาง แถวยาง ต้นนี้โตเร็วมากครับ โตเร็วมาก ผมปลูกไว้ร้อยยี่สิบต้นนะครับ ร้อยยี่สิบต้น ที่ก็ประมาณ ห้าหกไร่นะครับ ปลูกแปดคูณแปด ทุเรียนถ้ามันแตก ยอดอย่างนี้แล้วมันจะไปเร็วนะครับ ผมพูดไม่ถูกว่ายอดอะไร แต่ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วจะพุ่งเร็วมากมากนะครับ ทุเรียนต้นใหญ่ก็เหมือนกัน ถ้าปลูกแล้วแตกยอดแบบนี้ขึ้นมาก็จะเดินหน้าอย่างเดียวแล้วครับ เรียนบ้าน พวกเพลี้ยพวก แมลงไม่ก็ยุ่งนะครับมีก็แค่หนอนกับตั๊กแตน ตั๊กแตนเจาะเป็นรูหมดเลย นี่ครับ นี่ครับต้นสองใบที่ผมพูดถึง ก็จะเป็นต้นลักษณะแบบนี้นะครับ ต้นขนาดเล็ก ผมเพิ่งปลูกแถวนี้เพิ่งปลูก นี่ครับ ต้นแบบนี้ที่ผมเรียกว่าเป็นต้นสองใบ มันไม่มีกิ่งอะไรเลยนะครับมีแค่ใบ แต่ถ้าเป็นทุเรียนต้นที่เพาะไว้ประมาณ แปดเก้าเดือนก็จะมีกิ่งนะครับมันจะแตกกิ่งออกมาแล้ว แต่ถ้าสี่ห้าเดือน มันจะไม่มีกิ่งทีนะครับ ครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับแค่มาถ่าย ทุเรียนที่ผมปลูกไว้ เมื่อ สองเดือนก่อนที่ลงคลิปเอาไว้ให้เพื่อนๆชมนะครับว่าไป แบบไหนแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชม ที่ถามกันมาว่าทำไมผมไม่ลงคลิปอีก ก็ไม่มีอะไรจะทำคลิปครับ วันนี้ก็เลยมา ถ่ายทุเรียนให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนชม นะครับเห็นทะเลด้วยนะครับอยู่บนนี้เห็นทะเลด้วย ครับแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับที่ติดตามรับชมขอบคุณครับ